ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News นะคะคลิปนี้เราก็เกาะติดอยู่กับการเยียวยากลุ่มประกันสังคมนะคะซึ่งคลิปนี้ค่ะเราจะมาเช็คสิทธิประกันสังคมนะคะสำหรับใครนะคะที่อยู่ที่มาตรา 40 รอบแรกไม่ได้นะคะเขาจะโอนรอบ 2 กันนะซึ่งสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th นะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะสำหรับใครที่พลาดในรอบแรกไปนะคะจากกรณีที่สำนักงานประกันสังคมเปิดให้ผู้ประกันตนพื้นที่สีแดงเข้มจำนวน 19 จังหวัดให้ผู้ประกอบการอาชีพอิสระเกษตรประมงค้าขายหาบเร่รถรับจ้างรับจ้างทั่วไปพนักงานเสิร์ฟพนักงานหน้าร้านร้านอาหารนักร้องนักดนตรีผู้ที่ทำงานภาคกลางคืนและฟรีแลนซ์สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 โดยยื่นสมัครวันสุดท้ายคือวันที่ 24 สิงหาคมเพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทสำนักงานประกันสังคมก็ได้ชี้แจงนะคะว่าผู้สมัครประกันตนมาตรา 40 กลุ่มที่ 2 ในพื้นที่สีแดงเข้ม 19 จังหวัดหากเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ www.sso.go.th ไม่ได้รับสิทธิ์ให้เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ในเว็บไซต์คลิกไปที่ตรวจสอบสิทธิ์มาตรา 40 คลิกกรอกเลขที่บัตรประชาชนจำนวน 13 หลักโดยสำนักงานประกันสังคมโอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ในกลุ่มที่ 2 จำนวน 5,000 บาทภายในเดือนกันยายนนี้ซึ่งใน 19 จังหวัดนี้นะคะก็คือชลบุรี อยุธยา ฉะเชิงเทรา กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สิงห์บุรี สุพรรณบุรี และอ่างทองล่าสุดนะคะเรืออากาศเอกหญิงสุภพรอยู่วัฒนานะคะโฆษกสำนักงานประกันสังคมก็เปิดเผยว่าในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 40 ใน 19 จังหวัดที่ขยายวันสมัครและชำระเงินถึงวันที่ 24 สิงหาคม 64 เมื่อระบบประมวลผลเรียบร้อยแล้วจะแจ้งวันที่การโอนเงินให้ทราบต่อไปหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานนะคะโทร 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงส่วนผลการโอนเงินเยียวยาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็คือ 24-26 สิงหาคมนั้นนะคะก็ได้โอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะคะให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 คนละ 5,000 บาทไปแล้วกว่า 4 ล้านรายปรากฏว่าโอนสำเร็จไปนะคะประมาณ 4 ล้านต้นๆนะคะมีจำนวนประมาณ 400,000 คนนะคะที่โอนไม่สำเร็จสาเหตุเพราะยังไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะคะนี่คือเป็นสาเหตุหลักนะคะส่วนสาเหตุอื่นๆอาจจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะคะก็เป็นส่วนน้อยนะคะทำให้ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือทันรอบที่เขาโอนนะคะ ซึ่งถ้าหากใครมีปัญหาดังกล่าวนี้นะคะ ก็สามารถนะคะที่จะไป ผูกพร้อมเพย์นะคะ ให้ผูกกับเลขบัตรประชาชนใหม่ได้นะคะ ซึ่งมีหลายช่องทางไม่ว่าจะผ่านแอปโทรศัพท์ หรือจะไปที่ธนาคารก็ได้นะคะ ค่ะหากใครนะคะมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามมาใต้คลิปได้เลย ขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเว็บไซต์ www.ฐานเศรษฐกิจ.com ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะ ในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกิน หากใครนะคะสนใจนะคะ อยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะ ที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะ จะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะ ที่มีคอร์สดีๆ ที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะ เป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะ เพียงคอร์สละ 98 บาทนะคะ สอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะ จะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะ ในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจ หรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ